สวัสดีครับ พบกับสารานุกรมยอดมนุษย์กันอีกครั้งกับผม GibiLazer คนเดิมนะครับ และในวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับไอ้กระทิงคลั่งหรือ Buffaloman นี่เองครับผม โดยที่ผมจะเล่าความเป็นมาและบทบาทของเขาตั้งแต่แรกไปจนถึงศึกชิงรัชทายาทเลยนะครับ เอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพลิกตำราเล่มนี้ไปด้วยกันเลยครับผม Buffaloman ในฉบับอนิเมะและ comic ลักษณะภายนอกจะไม่มีความแตกต่างกันมากนัก มีเพียงแค่สีตาที่ในอนิเมะในช่วงแรกจะเป็นสีเหลือง ส่วนฉบับ comic จะเป็นสีขาว และในช่วงเปิดตัวอย่างเจ็ดยอดมนุษย์ปีศาจจะไว้หนวดเคารก แต่ก็โกนออกในตอนหลังๆ และว่ากันว่าเขาหัวโล้นอีกด้วย Buffaloman มีนิสัยที่สุขุม เยือกเย็นกว่ารูปลักษณ์ภายนอกนัก แต่พอได้ขึ้นเวทีต่อสู้แล้วจะได้เห็นกระทิงคลั่งออกอาละวาดอย่างแน่นอน Buffaloman เกิดวันที่ เก้า มิถุนายน ให้เสียงพากย์โดยคุณมาซาฮารุ ซาโตะ ซึ่งเป็นคนพากย์คนเดียวกันกับอิวาโอะและซันชายและแมมมอสแมน สำหรับใครที่ไม่คุ้นเคย คนนี้เคยพากย์เสียงให้กับคริซาโอกฤษณะจากเซนเซย่าและผู้เฒ่าเต่าจากดราก้อนบอลครับผม เอาละเรามาพูดถึงเรื่องของความเป็นมาของ Buffaloman กันดีกว่านะครับ แต่แรกแล้ว Buffaloman เป็นแค่ยอดมนุษย์ฝ่ายอธรรมสามัญธรรมดาที่มีค่าพลังเพียงหนึ่งล้านเท่านั้น และไม่เคยต่อสู้เอาชนะใครได้เลยสักครั้งเดียว จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่ง Buffaloman ได้ทำสัญญากับซาตาน โดยมีเงื่อนไขว่าทุกครั้งที่เขาสามารถฆ่าคนได้ เขาจะได้รับค่าพลังยอดมนุษย์เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งล้าน และจากนั้นเขาก็ได้รับการฝึกฝนจากหนึ่งในหกขุนพลปีศาจอย่างสนีเกเตอร์ และเก็บสถิติชนะมาเรื่อยๆ จนเขามีค่าพลังทั้งหมดถึง สิบ ล้าน และได้เป็นหัวหน้าของกลุ่มเจ็ดยอดมนุษย์ปีศาจ มีอยู่วันหนึ่งพวกเขาได้ออกอาละวาดฆ่ายอดมนุษย์และมนุษย์ธรรมดาอย่างสนุกสนาน ทว่าเขาและพรรคพวกยอดมนุษย์ปีศาจอีกหกคนที่เหลือ ได้เสียท่าและถูกคุมขังโดยยอดมนุษย์ฝ่ายธรรมะจำนวน หนึ่งแสนคน และถูกขังไว้ในยานส่งบ้านแมลงสาบ และถูกส่งออกไปยังอวกาศมาอย่างยาวนาน Buffaloman ปรากฏตัวออกมาครั้งแรกในบทศึกเจ็ดยอดมนุษย์ปีศาจ เข้ากับพรรคพวกหลุดออกมาได้ และมาเยือนยังโลกมนุษย์หลังจากที่ Kinnikuman เฉลิมฉลองอยู่แล้วถูกโยนปลิวเข้ามานอกโลก และชนเข้ากับยานที่พวกเขาอยู่พอดี ทันทีที่เจ็ดปีศาจมาเยือนยังโลก Buffaloman ได้ป่าวประกาศว่า เขาต้องการต่อสู้กับแชมเปี้ยนโอลิมปิกอย่าง Kinnikuman และเปิดตัวด้วยการงัดไม้เด็ดอย่างเฮอริเคนมิกเซอร์ใส่วอลส์แมนจนบาดเจ็บสาหัส แถมยังพุ่งเข้าชนร่างบีสจนร่างกายแตกเป็นเสี่ยงๆอีก ทำให้ Kinnikuman ต้องรับคำท้าอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แมตช์แรกของ Buffaloman นั้นเริ่มต้นขึ้นหลังจากที่ Kinnikuman สามารถเอาชนะแบล็คโฮลได้ Buffaloman ต้องต่อสู้กับวอลส์แมน และในระหว่างการต่อสู้นั้น Buffaloman นั้นทรงพลังมากถึงขนาดทำให้วอลส์แมนเกิดอาการกลัวไปชั่วขณะเลยทีเดียว การต่อสู้ของ Buffaloman นั้นจะเน้นไปที่การพุ่งเข้าชนเหมือนวัวกระทิง และใช้พละกำลังกายเพียวๆเข้าต่อสู้ ทว่าวอลส์แมนสามารถตัด Long Horn ของ Buffaloman ออกได้ข้างหนึ่ง และจิตใจการต่อสู้อันไม่ย่อท้อก็ทำให้ Buffaloman เริ่มกลัวในตัวของวอลส์แมนด้วยแล้ว Buffaloman กำลังจะปิดฉากกลับคืนด้วย Hurricane Mixer ทว่าเขากลับต้องหยุดชะงัก เมื่อวอลส์แมนนั้นไม่สามารถขยับตัวได้ต่อไป เขาตัดสินว่าวอลส์แมนนั้นได้ตายไปแล้ว เขาจึงเดินออกมาจากเวทีในทันที ในระหว่างแมตช์สุดท้ายนั้น เป็นการแข่งขันแท็กทีมกันระหว่างทีมเดียโบลอสของสปริงแมนและ Buffaloman กับทีมของ Kinnikuman และมองโกแมน หลังจากที่มองโกแมนสามารถเอาชนะสปริงแมนและกู้ชิ้นส่วนของมีดมาได้ Buffaloman ได้ประกาศลั่นว่าเขาอยากจะเห็นคินนิโคบัสเตอร์ ซึ่ง Kinnikuman ก็จัดให้อย่างสมใจ ทว่า Buffaloman ได้งัดไม้เด็ดออกมา ซึ่งนั่นก็คือท่าสวนกลับคินนิโคบัสเตอร์หกไปเก้าที่เขาคิดค้นขึ้นมา ซึ่งมันคือการใช้น้ำหนักตัวของตนเองเหวี่ยง Kinnikuman ขึ้นไปด้านบนเพื่อสลับตำแหน่งกัน และ Buffaloman จึงจับ Kinnikuman ไว้ด้วยท่าคินนิโคบัสเตอร์เหมือนตำแหน่งต้นฉบับทุกประการ ในการต่อสู้ Buffaloman ถูกซาตานเข้าสิง และเกิดอาการบ้าคลั่ง และยืด Long Horn ข้างหนึ่งที่ยาวขึ้นกว่าเดิม ซึ่งมันคือบาดแผลที่เขาได้รับมาจากการต่อสู้กับยอดมนุษย์มากมาย และบาดแผลตามร่างกายเขาก็ถูกเคลื่อนย้ายไปยัง Long Horn ข้างหนึ่งนั้น Buffaloman จึงโจมตีใส่ Kinnikuman ด้วยการเอาร่างกายของ Kinnikuman เสียบเข้ากับ Long Horn และดูดกลืนพลังกายเข้ามา Kinnikuman ถูกดูดพลังจนตัวแห้ง แต่พลังแฝงเพลิงลุกไหม้ของ Kinnikuman นั้นแข็งแกร่งเกินกว่าที่ Buffaloman จะรับมือไหว เขาเกิดอาการไฟธาตุแตกขึ้นมา ทำให้พลังแฝงเขากลับมายังตัว Kinnikuman เหมือนเดิม และช่วยชีวิตเขาไว้ได้อีกครั้ง จนในที่สุด Buffaloman ก็พ่ายแพ้กับ Kinnikuman ไปในที่สุด ด้วยจิตวิญญาณที่เปี่ยมไปด้วยคุณธรรมของ Kinnikuman นั้น ทำให้ Buffaloman กลับใจได้ในช่วงท้าย Buffaloman หลั่งน้ำตาออกมา และมีกุญแจปรากฏออกมาพร้อมกัน ซึ่งมันคือกุญแจที่ใช้ช่วยเหลือชิ้นส่วนสุดท้ายของมีดไว้ได้ มีดกลับมามีชีวิตได้อีกครั้ง และ Buffaloman ก็ได้จากไปหลังจากที่ได้รับการยอมรับให้เป็นส่วนหนึ่งของยอดมนุษย์ฝ่ายธรรมะ ในช่วงท้ายเปิดเผยว่า Buffaloman ถูกลงโทษโดยซาตาน แต่เขาได้สละลูกแก้วชีวิตในร่างกายของเขาไว้ เพื่อชุบชีวิตริกิชิแมน วอสแมน และโรบินมาสให้คืนชีพกลับมาอีกครั้ง และหลังจากนั้นก็ไม่มีใครทราบชะตากรรมชีวิตของเขาอีก ในศึกหน้ากากทองคำ หกขุนพลเปิดเผยว่าพวกเขาได้ฆ่าเจ็ดปีศาจรวมถึง Buffaloman ไปแล้ว ทว่าวิญญาณของ Buffaloman ยังคงแสดงปาฏิหาริย์สนับสนุนพวก Kinnikuman อยู่เรื่อยๆ และแล้ว Buffaloman ก็กลับมาอีกครั้งอย่างปาฏิหาริย์และสมทบเข้าร่วมกับฝ่ายธรรมะ เขาบอกกับ Kinnikuman ว่าไปฝึกฝนคินนิโคไดรเวอร์ให้สมบูรณ์เสีย ตรงนี้เขาจะจัดการนี่เอง และ Buffaloman ก็เข้าไปต่อกรกับอาคุมาโชกุน แม่ทัพใหญ่ของเหล่ายอดมนุษย์ปีศาจผู้มีพลัง Diamond Power อันสุดโกงในเรื่อง ทว่าเขาก็ถูกโค่นลงด้วยท่ากิโยตินนรกของโชกุนอย่างง่ายดาย ในระหว่างที่ Kinnikuman และอาคุมาโชกุนกำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดนั้น อาคุมาโชกุนกำลังจะรวบรวมศพของเหล่าขุนพลปีศาจเข้าสู่ร่างกายเพื่อคืนชีพให้ตนเองอีกครั้ง ทว่าบัฟฟาโลแมนได้ยึดหน้ากากของอาคุมาโชกุนมาสวมไว้เอง ซึ่งเขาได้บอกให้ Kinnikuman ได้ใช้ท่าคินนิคุสไดรเวอร์ใส่เขาเสีย ก่อนที่เขาจะถูกควบคุมโดยสมบูรณ์ ทว่าสุดท้ายหลังจากความพ่ายแพ้ของโชกุนก็ทำให้บัฟฟาโลแมนถูกปลดปล่อยออกมาในที่สุด ในศึก tag match Buffaloman ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง โดยที่เขาได้ tag team กับมองโกแมนในชื่อทีมพลัง ยี่สิบ ล้าน ซึ่งศึกนัดแรกของทีมนี้ก็ต้องพบกับทีม Most Dangerous ของริกิชิแมนและบร็อกเคนจูเนียร์ในระหว่างการแข่งขันดำเนินไปได้อย่างสูสี แต่ทีม Most Dangerous ถูกขัดขวางโดยทีม Killer Games ของเคนดาแมนและสกรูคิด จน Buffaloman ต้องกดตัวของบร็อกเคนลงและชนะไปด้วยกติกานับ สาม และคู่ต่อสู้คนต่อไปของทีมพลัง ยี่สิบ ล้านก็ไม่ใช่ใครที่ไหน นอกจากทีม Killer Game นั่นเอง ซึ่งแน่นอนครับ ถึงจะเป็นศึกที่ยากลำบากมากเพราะคู่ต่อสู้ของพวกเขาเป็นถึงยอดมนุษย์ perfect หรือก็คือยอดมนุษย์ที่มีความสามารถที่เหนือกว่ายอดมนุษย์ทั่วไปในหลาย ๆ ด้าน ทว่าสุดท้ายด้วยทีมเวิร์กอันยอดเยี่ยมของ Buffaloman และมองโกแมนทำให้พลัง ยี่สิบ ล้านสามารถเอาชนะทีม Killer Game ไปได้ด้วยท่าประสานอย่าง Longhorn Train ก่อนที่ทีมพลัง ยี่สิบ ล้านจะพ่ายแพ้กับทีมเฮลมิชแนในช่วงหลัง และในช่วงท้ายภาค Buffaloman ได้เสียสละ Longhorn ข้างหนึ่งของเขาให้กับ Kinnikuman เพื่อต่อไปกระดูกแขนของเขาที่ขาดไปใน Cross Bomber ถึงจะแลกมากับพลังกายของเจ้าตัวเอง ทว่าการเสียสละของ Buffaloman นั้นทำให้ Kinnikuman กลับมาต่อสู้ได้อีกครั้งด้วยแขนใหม่ใช้ไล่กว่าเดิม และคว้าชัยชนะไปได้อย่างสวยงามสมศักดิ์ศรี ในศึกชิงรัชทายาท Buffaloman ปรากฏตัวอีกครั้งในฐานะลูกทีมของ Kinnikuman โซเยอร์ และบทบาทการต่อสู้ของ Buffaloman นั้นปรากฏออกมาในการต่อสู้แบบ สาม ต่อ สาม ซึ่งเขาต้องเข้าประมือกับแมมมอธแมน การต่อสู้นัดนี้ของ Buffaloman นั้นเป็นไปอย่างยากลำบาก เพราะเขาต้องประมือกับยอดมนุษย์ perfect ในขณะที่ตัวเองไม่มี Longhorn ทำให้พละกำลังของเขาถดถอยลงไปกว่าเดิมมากหนำซ้ำในระหว่างการต่อสู้นั้น เทพแห่งความอำมหิตได้ขโมยส่วนหนึ่งของหน้าหนังสือ Muscle Prophecy ไป เพื่อที่ใช้ในการเปิดโปงตัวจริงของ Kinnikuman โซเยอร์คนนี้ ทำให้ Buffaloman จำเป็นต้องปกป้องหน้ากระดาษเหล่านั้นแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทว่าก่อนที่กระดาษจะถึงมือของฟีนิกซ์นั้น ด้วยสัญชาตญาณของ Buffaloman เขาจะรีบคว้ากระดาษคำทำนายจากมือฟีนิกซ์ออกมาในทันที ทำให้ Buffaloman ต้องแบกรับหน้าที่ในการปกป้องคำทำนายนี้ไว้ และในระหว่างนั้นเอง Buffaloman ก็ได้รับ Longhorn คืนมาจาก Kinnikuman และได้รับพลังของเขากลับคืนมาอย่างเต็มเปี่ยม และ Buffaloman ได้ใช้ท่าทุ่มกางเขนยอดมนุษย์ แต่แมมมอธแมนผู้เจ้าเล่ห์ใช้งวงแทงเข้ากลางอกของ Buffaloman หวังจะชิงกระดาษคำทำนายมา แต่ด้วยความฮึดสู้และพละกำลังของเขานั้นทำให้เขาสามารถพลิกล็อกกลับมาเอาชนะด้วยท่า Buffalo Bomb ทำคะแนน double เค โอ ให้กับทีมโซเยอร์แถมยังปกป้องกระดาษคำทำนายไว้ได้อีกต่างหาก ทว่าการทุ่มตัวโจมตีขั้นสุดท้ายนั้นทำให้ Buffaloman เหนื่อยล้าเกินกว่าจะต่อสู้ต่อไปแล้ว Buffaloman ได้บอกกับทุกคนว่า อันตัวเขานั้นมีชะตาชีวิตที่จะต้องต่อสู้อย่างสุดกำลังด้วยชีวิตมาตลอด แต่เล็กแล้วเขาเองก็ต่อสู้โดยเดิมพันด้วยชีวิตมาตลอด และครั้งนี้เขาไม่อาจจากไปอย่างสงบได้หากยังไม่ต่อสู้จนถึงที่สุด และในวินาทีที่สังเวียนลอยฟ้าเกิดตกลงมานั้น Buffaloman ก็เป็นคนแบกสังเวียนเอาไว้ด้วยตัวคนเดียว ก่อนที่เขาจะจากไปนั้น เขาได้ถอดสนับแขนทั้งสองข้างของตนเองออก แล้วส่งต่อให้กับ Kinnikuman โซเยอร์ ก่อนจะโยนสังเวียนกลับขึ้นฟ้าไปด้วยกำลังทั้งหมดที่มีในเฮือกสุดท้าย ก่อนจะหมดสติไป และนั่นก็คือบทบาททั้งหมดของ Buffaloman ในศึกชิงรัชทายาทครับผม เอาละจบกันไปแล้วนะครับสำหรับสารานุกรมยอดมนุษย์เล่มนี้ หวังว่าจะได้รับความรู้ไปไม่มากก็น้อย แต่ถ้ายังไม่ได้รับความรู้ไปก็ขอแนะนำให้กด refresh ดูใหม่อีกรอบ แล้วทิ้งไลค์ทิ้ง Subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้ผมผู้นี้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูง สำหรับวันนี้ก็ผมขอตัวลาไปก่อนครั้งหน้าจะมีอะไรมาเล่าอีกก็ขอให้ทุกท่านคอยติดตามชมกันนะครับ แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ